สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัททอโต้อีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ก็มีรถเก๋งนะคะ ตัวท็อปมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็น Honda City หนึ่งจุดศูนย์ RS Turbo นะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ กับราคาตั้งขายนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะไปรับชมคลิปเต็มกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พี่ๆขาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใครที่กำลังตามหา City สีดำอยู่นะคะ ต้องรีบเลยเพราะว่ามีคันเดียวนะคะ นานๆจะเข้ามาทีนะคะ ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี เรียบร้อย ไฟ Daytime Running Light ไฟหรี่ ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลย ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันเลยนะ ตัวโลตัวโลโก้นะคะ อาร์ เอส ได้เป็นสีแดงนะ ตัดกับตัวรถสีดำสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวล้อนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กอัลลอย two-tone ปัดเงาแบบนี้นะคะ ขนาดยางจะอยู่ที่ สิบหก นิ้วนะ ภายในซุ้มล้อนะคะ ไม่มีสนิมเลยนี่สภาพสวยๆนะ แล้วยังได้สเกิร์ตรอบคันด้วยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วในตัวฟิล์มคิ้วกันสาดนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสี่บานเลย ภายในคันนี้ก็จะได้เป็นโทนสีดำนะคะ ตัวเบาะของเขานะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ตัดกับเบาะผ้าที่เป็นกำมะหยี่นะคะ แล้วก็เดินด้ายตะเข็บสีแดงสวยๆเลยนะคะ พี่ๆคะตัวเบาะนะไม่มีรอยฉีกขาดเลย คอนโซลหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกหรือว่าขีดข่วนเลย หัวน็อตนะคะ เดิมๆเลย ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะ รับประกันว่ารถโครงสร้างเดิมนะคะ นี่หัวน็อตนะไม่มีถอดไม่มีแกะมานะคะ แล้วก็โครงสร้างนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเดิมนะคะ นี่สวยๆแบบนี้นะ รับประกันเลยว่ารถไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำจมน้ำนะคะ เรามีบริการตรวจรถให้พี่ๆทุกจุดเลย กระจกนะคะ แท้เดิมทุกบานเลยนะคะ ของ Honda นะ นี่สภาพสวยๆนะคะ สีดำนะ ราคา สี่เก้าเก้า เท่านั้นเองได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ ตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังตัดกับเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างเลย นั่งสะดวกสบายไม่แออัดจนเกินไปนะคะ หัวน็อตนะคะ เดิมๆ ไม่มีถอดไม่มีแกะนะ บอดี้ตัวรถด้านข้างนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดแบบนี้รับประกันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ไฟท้ายได้เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวโลโก้ตัวอักษรได้เป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ สองจุด แล้วก็มีกล้องหลังติดตัวรถให้นะคะ สปอยเลอร์หลังนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย เสากาดได้เป็นแบบคีบฉลามนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารอ่าในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ มีถาดรองท้ายไปให้ด้วยนะคะ เป็นถาดตรงรุ่นเลยของตัว City เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะมี อ่ะอุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่เรามีให้ครบเลยนะคะ รอยซีลนะทางมะพร้าวเดิมโรงงานแบบนี้สวยๆ หัวน็อตนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะ แล้วก็บอดี้ตัวรถด้านข้างนะคะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเหมือนกันนะคะ พี่ๆขาไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะ อยู่ต่างจังหวัดสามารถออกรถกับเราได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะคะนี่ สภาพเบาะภายในสวยๆแบบนี้เลย มือเปิดเป็นแบบ Smart Entry เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านในนะคะ กระจกนะคะ ปรับลงออโต้บานคนขับนะ กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยคันนี้ก็จะได้เป็นแบบ multifunction เรียบร้อยนะคะ มีควบคุมเครื่องเสียงได้นะคะ มี cruise control มีเกียร์ paddle shift ให้นะคะ เลขไมล์คันนี้จะวิ่งไปอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด กิโล เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงเลยนะคะ รถเข้าศูนย์ตรงทุกระยะเลยนะคะ เครื่องเสียงนะคะ เป็นแบบสัมผัส touch screen สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ก็ได้นะคะ แล้วยังเป็นจอแสดงผลนะคะของกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ พอเรากดเกียร์ R นะ กล้องถอยติดตั้งทันทีเลยนะคะ พี่ๆคะระบบแอร์อันนี้ก็จะปรับความเย็นให้อัตโนมัติเลย แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะนี่ เป็นลาย Kevlar สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆคะเดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถห้องเครื่องกันนะว่าจะเป็นยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวดูตรงหัวน็อตประตูก่อนนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมาโครงสร้างเดิมนะคะนี่สติกเกอร์ต่างๆนะคะ อยู่ครบหมดเลย นี่เดี๋ยวไปดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถห้องเครื่อง ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะคันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซีนะคะ ได้เป็นตัวเทอร์โบด้วยนะคะ พี่ๆค่ะสภาพห้องเครื่องนะคะ สะอาดสะอ้านแบบนี้เลย ไม่มีการรั่วไหลหยดซึมของคราบน้ำมันเครื่องเลยนะคะน็อตทุกตัวภายในห้องเครื่องนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมานะคานด้านหน้าไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนนะคะ หรือว่าการเกิดอุบัติเหตุมานะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ เดิมทั้งสองฝั่งเลยนะคะแผ่นฉนวนกันความร้อนนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะ สภาพสวยๆแบบนี้ ก่อนส่งมอบยังมีการล้างทำความสะอาดขัดสีดูดฝุ่นเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ หากลูกค้ากลัวรถชนหนักมานะคะ เรามีบริการตรวจรถฟรีนะคะ ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Honda City หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ เอส Turbo นะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะ แล้วยังได้ตัวท็อปด้วยนะคะ กับราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้นะ เรามีไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเส้นให้พี่ๆถึงหน้าบ้านเลย หากใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่ๆ เราพบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ